สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ช่อง พี่ชามนค่ะ
พี่อะไรคะ
พี่ของหวานค่ะ
อ้าวคุณ
บางไม่กัน
แนะนำตัวหน่อยค่ะชายอะไรคะ
ช้าช้าจะว่าจิตจะสามารถ
น้องอะไรลูก
น้องอะไรคะน้องตัง
แล้วคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายจันบัวเป๊กครับ
โอเค วันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้จะทำ M&M ให้สีรุ้งค่ะ
ทดลองวิทยาศาสตร์
ทำ M&M ทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ
รับไปคนละหนึ่งใบค่ะ
เอารับเลยขอบคุณค่ะที่จะไป
ขอบคุณค่ะ คุณครับ
รับไปลูก เอามานั่งตรงนี้เลยค่ะ นั่งตรงนี้มา
ทำมาตรงนี้ทำตรงนี้
น้องทันมานั่งตรงนี้ลูก
จานจอจานบนนี้จอเลย
ขอบคุณครับ
จอจาน
จาน
พ่อ
นั่งเลยค่ะ
ทั้งหมดมีหลายแผ่นนะคะ
น้องทำนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้น
ทั้งหมดมีหลายแผ่น
ฝั่งนู้นคนละฝั่งกลางอ้าว
มีหลายแผ่น มีหลายแผ่นน่ะ
ตัวเป็นตัว
ให้ทุกคนเอา M and M นะคะ วางจานกระดาษ ให้เอา M and M ไปวางในจานกระดาษเป็นรูปวงกลมเลยนะคะ เรียงสีได้เลยตามใจชอบ โอเคไหมคะ
จ้า
เอาเลยค่ะ
ครับผม
มาวางเลย
เอาวางในจาน